หมูกระทะดังที่เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปี เบคอน
แม่
ร้อนมาก
<laughs>
อันนี้คืออะไรดิว
อันนี้คือหอยทอดคุณ Tabbii.K นะของทอด
ตายได้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราจะไปเยือนบ้านเพื่อนค่ะ คือไม่เคยรู้มาก่อนว่านางอ่ะเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะ ดังที่เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปี หลายคนอาจจะถามว่าคือใครนะคะ หลายคน request ตลอดว่าให้มาออกช่องแท็บบ่อยๆนะคะ นั่นคือคุณดุดดิวนั่นเองนะคะ วันนี้แท็บจะพาเพื่อนๆไปกินร้านหมูกระทะเฉลิมนครนะคะ อยู่ในย่านเจริญกรุงนะคะ สิบห้า ซึ่งถ้าเกิดมาก็สะดวกมากๆเลย เพียงแค่คุณมาที่คลองถมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็จอดรถตรงนั้น แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงร้านนางแล้วเลย เดี๋ยวไปดูกันจ้าว่าวันนี้จะกินอะไรกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าหมูกระทะแบบจุกๆเลยนะจ๊ะ เพลงหนูรีขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะไปเจอแขกรับเชิญแล้วก็กินข้าวกันนะคะ นี่เลยเราก็ต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ Touch Lab นะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อโปรดแท็บเพราะว่าเป็นยี่ห้อแท็บเอง และที่แท็บทำยี่ห้อนี้ออกมาเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้เลยแท็บเป็นคนที่แพ้ง่าย แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์แล้วจะมือด้าน ซึ่งตัวนี้แท็บผสมวิตามินอ ี แล้วก็ argan oil นะคะ ที่ช่วยให้มือเนียนนุ่มและไม่มีปัญหาการลอกของมือ และที่สำคัญแท็บยังผสมน้ำหอมจากคามาคาเมนะคะ ฉีดแล้วให้กลิ่นหอมยาวนาน สามถึงห้า ชั่วโมงเลย ก่อนอาหารแท็บฉีดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวหลังอาหารแท็บก็จะฉีดอีก เพราะว่ามือจะได้ไม่เหม็นแล้วก็สะอาดตลอดเวลานะคะ อ่ะ เรามาฉีดกันเลย กลิ่นที่แท็บใช้วันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ Rose Tea นะคะ สีชมพู แล้วก็ยังมีอีกสองกลิ่นนะคะ Cotton Cinnamon แล้วก็ French Vanilla ให้เลือกกันด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ไปดูได้ที่ ไอ จี นี้ แล้วก็สั่งได้ที่ ไลน์ นี้เลยจ้า อ่ะ ไปเจอแขกรับเชิญกันเลยค่ะ โอเค ขอเชิญแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรติของเรานะคะ เข้ามาในช่อง Tabbii.K เลย หลายคนอาจจะคิดถึงคุณดุดดิวนะ เพราะไม่ได้ไปออก vlog อะไรกันเลย วันนี้อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า คือส่วนตัวเคยดูรีวิวในหลายๆช่องแล้วว่าแบบ เฮ้ย มีร้านหมูกระทะร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วนางก็ไม่เคยบอกเลยว่าเป็นร้านของนาง ตั้งแต่รุ่นอาม่านะคะ ก็คือเปิดมากี่ปีแล้วเอ่ย
สี่สิบถึงห้าสิบปีแหละ
เกือบห้าสิบปี
เกือบห้าสิบปีแล้วใช่
คือดูรีวิวใน YouTube ช่องอื่นๆเขาก็มากินกันหลายช่องมากๆเลยนะคะ แท็บก็เลยต้องถือโอกาสมาเยือนหน่อยนะคะ อ่ะ ให้ดูเมนูกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ
เอาที่คนสั่งเยอะๆใช่ไหม
ใช่ คนสั่งเยอะๆสั่งอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ทุกคนที่จะชอบคือจะเป็นพวกหมู
อืม
เบคอน แล้วที่แบบรวมลงมาก็คือเนี่ยจะรวมมิตรรวมมิตรก็คือจะมีทุกอย่างเลย
อ่า คือราคาชุดละ สองร้อยห้าสิบบาท
ใช
เสิ่ร์ฟพร้อมผักคือราคาถือว่าดีมาก ปังมาก
ใช่
คือนอกจากหมูกระทะแล้วอะ
มีสุกี้
มีสุกี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะสั่งแบบจุกๆมา อุ๊ย มีของทอดแล้วก็มีของยำด้วยนะ
ยำพวกยำ
เออ มันเลิศตรงนี้แหละ คือมีหลายคนบอกว่าอยากให้คุณดิวอะทำ
และ
YouTube บ้าง
รอก่อนแล้วกันเนาะ
ถ้าทำช่องกินก็คือตัวแตกกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ลายทางแล้วนะ
<laughs> อะไรคือลายทาง
หนังไง
แผนลดน้ำหนักปีใหม่เป็นไง
ล่มอย่างเดียวจ้ะตอนนี้
เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะมีอะไรกินกันบ้างจ้า
ใช่
ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นชุดรวมมิตรหรือเปล่าดิว
รวมมิตรจ้ะแม่
นี่ก็คือใหญ่มาก สองร้อยห้าสิบ แล้วแถมผักอันนี้มาด้วย
ถ้าเป็นชุดใหญ่จะแถมผักหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อันเล็กที่พี่แท็บสั่งเมื่อกี้ก็คือนี่
ตับจานเล็กนะคะ
ตับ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 
ตับ อ่ะ เราเริ่มมาลงดีกว่า ให้ดิวลงหมูแทบจะเป็นฝ่ายลงผักนะคะ
เอางานหนักให้เพื่อน
เมื่อกี้ตากล้องว่าไงนะ
ให้งานหนักให้เพื่อน
คือเราจะต้องไล่ตากล้องออกแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ได้
เอาจริงๆ หลายคนถามเรื่องตากล้องก็คือ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปว่าเออเนี่ย แฟนแทบจะเป็นคนถ่ายให้หรือไม่ นอกจากนั้นก็จะเป็นเลขากับผู้ช่วยช่องนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทริปแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแฟนถ่ายให้
ใช
ลงเนื้อ่เบาๆ ที่เราต้องลงเบคอนด้วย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 เบคอนเบคอนเบคอน เลิศต้องบอกว่าร้านนี้มันจะมีน้ำจิ้มสามแบบใช่ไหมดิว
ใช่แม
อันนี้คืออะไรเอ่ย
่ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้มันจะเป็นเหมือนเต้าหู้ยี้ที่คนเขาชอบกินกัน
อืม แล้วอันนี้ก็คือ
อันน้ำจิ้มกระทะ
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
ซึ่ง อันนี้ของเขาเรียกว่าน้ำจิ้มซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นคือเหมาะกับของเด็กอะที่ไม่กินเผ็ด
อ๋อ
มันก็จะหวานหวานซอสมิโซะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวแฮปจะลองอันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะ
กระทะสูตรพิเศษดั้งเดิม
เออสูตรพิเศษดั้งเดิมนะคะ ยังไม่ใส่อะไรเลยนะ ยังไม่ผสมอะไรเลย อื้อหือ
แหวานหวาน
ไม่เผ็ดมาก หวานหวาน
อืมใช่
อร่อย แต่แฮปอาจจะชอบใส่นี่
กระเทียม
ใครที่ดูช่องแท็บตลอดจะรู้ว่าแท็บใส่กระเทียมเยอะมาก ปัง เมื่อกี้แอบหยิบตับมาอย่างแรกเลย เพราะว่าชอบนะฮะ อื้อหือ เบคอน จะขุนฉันเหรอ
ขุนไปเลยตอนนี้ขุนนี่ขุนตั้งแต่เกิดเลย
อืม พอใส่กระเทียมมันยิ่งอร่อย คือให้ดูหมูชิ้นแบบปังปุมาก ร้านนี้นะคะเขามีหมูแบบสองแบบใช่ไหมดิวบอกอืม
สองแบบใช่ก็ไอหมูตัวเนี้ยจะเป็นของกระทะ
อืม
อ่าลูกค้าสมัยเนี้ยชอบแบบเอาหมูรวมกันเขาก็เลยจะสั่งแบบสองหมูซึ่งอันเนี้ยหมูอ่ะจริงๆอ่ะเป็นของสุกี้พอมาปิ้งแล้วอ่ะเขาก็จะบอกว่ามันจะนุ่มและอร่อยกว่า
อืม เลิศ
ใช่ก็เลยกลายว่าเราก็จะมีเมนูเป็นสองหมูแทน
อืมอันนี้คือให้ดิวพูดนะฮะถ้ากินอยู่
อืม ใช่แต่ถ้าเกิดเมนูจริงๆอ่ะมันจะมีสามหมู
อ่ะมาถึงของทอดดีกว่าทุกคนจะรู้กันว่าช่อง Tabbii ก็คือของทอดยืนหนึ่ง
ของทอด อันนี้ทำเองเป็นสูตรของที่บ้านที่บ้านอาม่าเลย
เลิศ ร้อนมาก
<laughs>
อร่อยมาก
อันนี้คืออะไรดิว
อันนี้คือหอยช่อ
ขอสำเนียงอังกฤษหอยชั่ว
หอยหอยช่อหอยช่อ
หอยชั่ว <laughs> จิ้มแบบเน้นๆตังปุเราจะมากินตับแบบคอมโบนะฮะสองชิ้นรวดไม่แบ่งใครเวลากินนี่มันมีความสุขจริงๆเนาะทุกคนแต่เวลาลดน้ำหนักก็คือ
หรอ
อีกเรื่อง
อ่ะลองกิน
เราจะมาลองน้ำจิ้มสุกี้
แต่อันนี้อาจจะออกเผ็ดกว่าน้ำจิ้มกระทะหน่อย
อันนี้เหมือนน้ำจิ้มสุกี้โบราณ
ใช่สูตรโบราณแม่
อืมแล้วกุ้งที่นี่คือแบบใหญ่นะทุกคนดูตัวแบบเน้นๆนี่นะคะกุ้งให้ดูความตัวใหญ่ไหมมันเลิศ
ทุกวันนี้ อืม เต็มปากเต็มคำนะแม่
เต็มปากเต็มคำทอดมันค่ะทอดมัน
อืมทอดมันใช่
ดูน้ำจิ้มนะคะสีจะแปลกกว่าที่อื่นนิดนึง
ใช่ที่อื่นจะเป็นแบบซอสเหนียวๆใช่ไหมแม่อ่าใสๆ
เหนียวเหนียวใสๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาไม่ได้แบบอวยเพื่อนนะอร่อยพูดไม่ได้เต็มปากถ้า
อืม เต็มปาก
search อ่ะมันมีรีวิวเยอะจริงๆช่องยูทูบเบอร์มารีวิวกันแล้วอันเนี้ยคือต้องจัดเลยอะตายได้เลยกินหมูกระทะทุกทีต้องคิดถึงหนูหลี่ทุกครั้งยืนหนึ่งเรื่องหมูกระทะ
ใช่ หมูกระทะอ่ะ
หมูมันเป็นอร่อยมาก
ใช่หมูเนี่ยหมูสุกี้
คือมันจะเป็นแบบติดมันนิดๆวงการกินหนูหลี่ก็คือเจ้าหญิงแห่งวงการหมูกระทะ
นะ
แท็บก็คือเจ้าหญิงแห่งวงการของทอดคุณเอมมี่กิติยา
ใช่ ทุกวงการ
เจ้าหญิงแห่งวงการยำอันนี้ข้าวผัดกระเทียมเบคอนซึ่งเราลืมว่าเราสั่งอยู่มุมโต๊ะค่ะจริงๆอ่ะมันจะต้องกินกับเนื้อสักหนึ่งชิ้นนะมันจะแบบฟินมาก
<laughs> ยำ ใช่ ฟินฟิน
ดีมากมาถึงเห็ดนะคะก็มีเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดอะไรนะ
เผ็ดนางตี
เห็ดแทบบี้เหรอ
เอ๊ะ
อีกเมนูที่เราลืมไปนะคะก็คือยำวุ้นเส้นเออแต่สั่งมานานแล้วเส้นไม่มีความบวมเลยอะ
มันจะแค่อมน้ำเบา
แต่อันนี้ไม่ต้องดราม่านะคะไม่ได้ใช้ช้อนกลางเพราะว่าไม่แบ่งใคร
ๆใช่ไม่ได้แบ่งใคร
กินคนเดียวค่ะเส้นมันไม่เหนียวเกินไปไม่แบบเละไปจะวนกลับมาที่
<laughs> ตับ
เปลี่ยนใจของทอดดีกว่า
คุณ Tabbii.K ณของทอด
เลิศมาก บอกคุณผู้ชมหน่อยสิว่ามายังไงได้บ้าง
ถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆคือพิมพ์คำว่าคลองถมเซ็นเตอร์
อืม
แล้วมันจะติดอยู่ข้างๆอยู่เจริญกรุงซอยสิบห้าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังมาไม่ถูกอีกสามารถโทรมาถามที่ร้านได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างให้พี่แท็บขึ้นเบอร์ให้
อ่า อืม จริงๆ search Google Map ก็ขึ้นแล้วอะ
ใช่แค่สุกี้เฉลิมนครมันก็จะขึ้นมาแล้ว
อืม
ใช่ค่ะอ๋อถ้าแล้วก็มีทางหนึ่งคือมาใต้ดินได้ลงเอ่อสถานีวัดเล่งเน่ยยี่
อืม ร้านเปิดกี่โมงนะ
ร้านเปิดสิบเอ็ดโมงแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะมากินกระทะเนี่ยจะช่วงเย็นเพราะว่าเป็นแบบเวลาคนชอบกินกันอะช่วงเย็นๆส่วนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงก่อนเย็นเนี่ยก็จะเป็นมีอาหารตามสั่งด้วย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ถ้าอยากกินคุณดิวล่ะทำไง
โอ้ยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้
<laughs> ตับชิ้นใหญ่มากกับข้าวผัดกระเทียมนะคะ
ตับกระเทียมนะคะอืม
เมื่อกี้เหมือนฉันจะสลงตับไปเยอะมากอะ่ะ เธอแอบกินตับฉันหมดแล้วเหรอ
เขาเป้านะถ้าไม่หลักฐาน
เออ ตากล้องเห็นใช่ไหม
รับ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 ตับ
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีกว่าว่าเรารู้จักกันได้ไง เรารู้จักกันประมาณสองสามปีแล้วนะสามปี
ใช่สามปี
ดิวคือเป็นเพื่อนของเพื่อนแท็บ
ใช
แล้วก็คือ่มาสนิทกันตอนที่แบบไป
ไปสั่ง ทางเอาสั่งสรรค์ตะเวนกินก็มา
hang out กันอะไรอย่างเงี้ย คือจะร้านเด็ดแถวไหนนางจะรู้หมด
ไปหมดใช
แต่ส่วนแท็บอะแท็บไม่ใช่สายกินข้าวเท่าไหร่
่
คือแท็บแบบก็จะไปแจมบ้าง
สายตามไปกินใช่
ก่อนทำ YouTube อะใส่กางเกงใส่ไซส์ S ตอนนี้ได้ดำเนินมาถึงไซส์
M
M แล้วค่ะ
แปะรูปดิวมาก่อนให้หน่อย
เออแปะรูปดิวด้วยดีกว่า เมื่อก่อนดิวก็ไซส์ S ค่ะ ตอนนี้ไซส์
L
L ได้เหรอ
เอ็กซ์ แอลด้วย
แต่ก่อนอะต้องพูดอย่างนี้แท็บเป็นคนแบบติดผอม ติดแบบคำนวณอาหารติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกกำลังกาย
แต่ว่าพอมาถึงแบบจุดหนึ่งแท็บคิดว่าแบบเฮ้ยเรามีความสุขในการกินน่ะก็ให้กินไปเถอะ เพราะว่าเราคุมมากๆอ่ะบางทีมันจะแบบเครียดอ่ะ
เครียด
เครียดแบบเฮ้ยวันนี้กินเรารู้สึกผิดอย่างเงี้ยแท็บเริ่มรู้สึกว่ามันจะแบบทำร้ายสุขภาพจิตตัวเองนิดนึงเรื่องแบบเออเรากินเยอะไปหรือเปล่าเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แท็บรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น
แล้วปวดหัวไหม อืม
สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความสุขในชีวิตเนาะจริงๆเรามีความสุขไม่ต้อง perfect มากก็ได้อะ
เอออยู่แล้วว่า happy ก็พอ
เอออยู่แล้ว happy ก็พอหุ่น perfect อะไร perfect อะแต่จริงๆอะเริ่มจากภายในว่าเรา happy มีความสุขแล้วมันจะ reflect ออกมาทางข้างนอกเนาะ
ใช่ทางข้างหน้าสายตาเราอะคนเขาจะเห็น
อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังตอนท้ายคลิปเนาะอ่าโอเค ทานเสร็จแล้วนะคะ หลังทานข้าวเราก็ไม่ลืมที่จะใช้นี่อีกรอบหนึ่งค่ะ Touch Lab ค่ะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสม argan oil และวิตามิน อี ตัวนี้อย่างที่เคยบอกว่าแบบมันหอมจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีน้ำหอมจากแบรนด์คามาคาเมะ
อืมตัวนี้
นอกจากนั้นนะมันยังเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบ food grade ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ
ฟู้ดเกรด
อย่างแทบกินหมูกระทะเสร็จหรือแทบกินอาหารทะเลเสร็จอะแทบจะใช้ Touch Lab เลยเพราะว่ามันดับกลิ่นที่มือได้ดีมากๆ โอเค ใครอยากสั่งนะคะ ก็ต้องไปตามที่ไลน์นี้เลยนะคะ หรือ ไอ จี นี้เลยนะจ๊ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่อยากมากินก็ search หาใน Google Map หรือว่าจะโทรตามเบอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ร้านนี้นะคะ คือเป็นร้านของอาม่าคุณดิว ย้ำอย่างนี้เลย ใครอยากเจอคุณดิวก็เจอได้บ่อยๆ ร้านนี้ คุณดิวอาจจะเข้าวันศุกร์วันเสาร์เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แทบนิดนึง แล้วก็อยากให้ได้ไปทำอะไร ไปกินที่ไหน หรือว่าไปทำกิจกรรมแบบไหนก็เมนต์มาบอกแฮมนิดนึงเนาะ จะพยายามไล่ทำให้เพื่อนๆทุกคนเลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ริริโนริริโนริริโนริโนริโนริ
ไม่เตรียมกันเลย
<laughs> บ๊ายบาย